รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
มีเพื่อนเราเป็นสายแคมปิ้งแล้วมาแล้วเพื่อนเราก็เสนอไอเดียเราว่าเฮ้ยสถานที่อ่ะสวยนะแบบทำไมไม่ลองทำเป็นแคมปิ้งดู
ครับผม ครับผม อืม อื
อันนี้เป็นไงบ้างครับ
มก็มีมี มี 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 มีในส่วนสนับสนุน
มีเพื่อน ใช่มีเพื่อนคอย support ด้วยว่าเฮ้ยลองทำดูเราก็เลยเอ้ย
อื ม ครับผม มาเดี๋ยวพี่จะ
ลองดูก็ไม่เสียหายเพราะว่า
อะฮะ
หนึ่งคือมันเป็นพื้นที่เราเราไม่ได้ต้องไปเช่าที่ใครถามว่าโรงแรมอย่างแบบเอาเราเอาวิวสวยๆเลยอะมันก็ราคาสูงเลยแล้วถามว่าคนเขาไปเขาไปแค่ครั้งเดียวเขาก็แบบก็ไอ้นี่แล้วก็
ครับผม ครับ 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 ก็ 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 ก็รู้กันหมดแล้วรู้ทุกซอกทุกมุมนู่นนี่นั่น
มันก็มุมเดิมใช่มันก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรอยู่แล้วแต่ว่าอย่าง
แต่แคมป์นี่ โอ้โฮ มันจะแบบ
แต่อย่างแคมป์อย่างเงี้ยบางทีเรามาที่เดิมแต่ว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนจุดกลางบางทีเราไปซื้อเต็นท์มาใหม่บางทีเรามีอุปกรณ์ใหม่บางทีเรามีตะเกียงใหม่มันแบบมันมีความสนุกที่มันไปต่อได้เรื่อยๆระหว่างทางมา
พวกสายอุปกรณ์นี่นะแบบว่า เดี๋ยวนี้เนาะ
<laughs> ใช่ ใช่โอ้โหเดี๋ยวนี้
มันแรงมาก พอเจอเคสอย่างเงี้ย มันคุ้มค่าไหม
คุ้มค่าไหมเหรอ
พี่ว่ามันเหนื่อยนะ
เหนื่อยพี่เหนื่อยช่วงแรกผมเครียด
เหนื่อยนะเพราะมันถ้าไม่ ไม่รักจริง ไม่ ไม่มีที่ที่มัน มันสามารถอวดธรรมชาติได้
อืม
ไม่มีช่องทาง อะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าแบบ
โอ้ย
โอ้โฮ แบบ อืม
แรกแรก
กว่าจะได้สัก
แรกแรก
สองร้อย
แรกแรกๆผมกำหมัดเลยอะพี่แต่ก่อนกำหมัดทุกเสาร์อะเวลาแบบเจอลูกค้าแบบเราคือเราก็เราเป็นผู้ให้บริการนะเนอะ
ครับผม ครับอา ครับผม
เราจะไปใส่เขาแบบก็ไม่ใช
ไม่ได้ ๆเรา
่
เรา เราอืม
ใช่เราก็ต้องประนีประนอมจริงๆเราก็ต้องหาวิธีสวัสดีครั
ครับผมอืม สวัสดีคร บ สัวัสดีครับนะครับ
บ
แล้วก็น้องบอส
เหมือนเดิม
ยังอยู่กับเรา แล้วก็นัทนะครับ
ครับผม
ยังอยู่กันที่เดิมที่บ้านบอสนะฮะ
แคมปิ้ง ครับ
บ้านบอสนี่ถือว่าบอสก็วิ่งเล่นตั้งแต่เล็กๆมา
ใช่ก็อยู่ตั้งแต่เด็กแต่ว่าอยู่ถึงแค่ป
ใช่ไหมฮะ
สี่ เองครับ
ครับผม
ผมก็ไปอยู่ผมไปอยู่กรุงเทพปกติผมอยู่กรุงเทพ
ครับผมอืม
เรียนประจำ
พ่อแม่ไม่รักนะ เขาเลยส่ง อ๋อ ล้อเล่น <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์
ดื้อดื้อ fierce ถ้าถ้าถ้าศัพท์ถ้าศัพท์ทุกวันนี้ก็เหมือนเด็กๆ
ครับผม
fierce มาก
อ๋อ
ดื้อ
ไม่ไหวไม่ไหว
แม่ก็เลย ส่งอยู่ประจำเลยดีกว่า
ครับผม อ่า เหมือนจะดูดี <laughs> สัปดาห์นี้เราก็มาชวนกันดื่มกาแฟ
<laughs> อ่ะครับผม
นะฮะแล้วก็ ก็อีกวีคหนึ่ง วีคที่แล้วเราได้ลอง เอ่อ การ blend เม็ดกาแฟ แล้วก็
อืมครับ
เป็นการ drip เบาๆกับเครื่อง automatic
อืมอืม อืมครับพี่
นะฮะ ใช่ใช่ สัปดาห์นี้เรามีอีกส่วนหนึ่งของ
อืม
เอ่อ โรงกาแฟโคละมุนนะครับ เรามา drip กันแบบ
ได้
drip slow เลยอ่ะ
ลิฟสโลเลย
อันนี้เป็นซอง
ได้ครับพี่
มาเลย มาจัดไป ในระหว่างพูดคุย พูดถึงเทรนด์หน่อย จริง ๆ พี่เว้าตั้งแต่เทปที่แล้วแล้ว ครั้งที่แล้วแล้วว่า จริง ๆ คุณพ่อเป็นคนริเริ่มด้วยซ้ำ
อ่า
ใช่ไหมครับ เป็น เป็นคนที่อยากจะทำแคมป์
คุณพ่อถ้าเทียบง่ายๆคุณพ่อเหมือนเป็นหัวเรือ
อืม
มันเป็นหัวเรือแล้วกันเป็นหัวไอเดียเป็นหัวเรือให้เรา
ใช่ๆ จริงๆ มันน่าจะเป็น Gen เราอะ ถูกต้องไหม
<laughs>
พี่เข้าใจถูกไหม?
ก็ไม่หรอกคือผมก็ตอนแรกอะตอนเขาพูดอะผมก็ไม่ค่อยไอ้นี่นะผมก็ไม่ค่อยก็ยังไม่ค่อยซื้อไอเดียเขานะ
ครับ ครับผม อืม
จนมีเพื่อนมีเพื่อนเราเป็นสายแคมปิ้งแล้วมาแล้วเพื่อนเราก็เสนอไอเดียเราว่าเฮ้ยสถานที่อะสวยนะแบบทำไมไม่ลองทำเป็นแคมปิ้งดู
ครับผม ครับผม อืม อื
อันนี้ต้องไงตั้งครับ
มก็มีมี มี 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 มีในส่วนสนับสนุน
มีเพื่อน ใช่มีเพื่อนคอย support ด้วยว่าเฮ้ยลองทำดูเราก็เลยเอ้ย
อื ม ครับผม มาเดี๋ยวพี่ถือ
ลองดูก็ไม่เสียหายเพราะว่า
อะฮะ
หนึ่งคือมันเป็นพื้นที่เราเราไม่ได้ต้องไปเช่าที่ใคร
ครับผม อือฮึ
อู้ง่ายอย่างนี้เลยเหรอพี่
ใช่ อันนี้แบบเป็น เป็นประมาณซองสำเร็จืรูป
อ ม
ใช่ ๆ ก็ ก็ไม่เป็นการลงทุนที่ ที่มันลดขั้นตอน ไม่ คือไม่ต้องไปเช่าใคร
ใช่ใช่เราไม่ได้ต้องเช่าใครเราก็เลยว่าถ้ามันถ้ามันไม่ดีเราก็เหมือนไม่ได้เสียอะไรแต่ถ้ามันดีเราก็กำไรเรา
ใช่ ครับ อาเราก็ไม่เราก็เจ็บน้อย ๆ
ใช่
นิด ๆหน่อยๆจากคนที่เช่ามัน
แต่ก่อนเราก็ ใช่
มัน โอ้โฮ ทั้งตัวทั้ง
อืมใช่
เจ็บเยอะ เจ็บเยอะ ถ้า ถ้าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่เราก็เหมือนโชคดีด้วยแหละ
ใช่ๆ
โชคดี
บอสมอง มองแคมปิงยังไงอะครับ มัน มันจะอยู่ มันจะไป มันจะ มันจะยังคงติดกระแสกันอีกนานไหม มุมเรา?
ผมว่ามันเหมือนอ่ะถ้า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 ในส่วนตัวผมนะผมมองว่าเหมือนเดี๋ยวเนี้ยอย่างโรงแรมอะถามว่า
ครับผม
location มันก็อยู่ที่เดิมนึกออกไหมแบบแล้วถ้าเราอยากไปที่ที่ดีๆสวยๆเงี้ย
ครับผม ครับ
ราคามันก็สูง
ครับ
แล้วคนเดี๋ยวนี้เหมือนเขาไปซ้ำๆอ่ะมันก็เหมือนเดิมแต่แคมปิ้งตอนเนี้ยมันเหมือนว่ามันก็มีหลากหลายแบบเขาก็ได้เปลี่ยนอุปกรณ์ได้
ครับ อืมอ๋อ
มันมีอะไรให้เล่นเยอะกว่าเราเรามองนะมันนะ
โอเค ๆ พี่
การเดินทางไปถึงอะมันสนุกกว่าที่จะแบบเหมือนไปแค่โรงแรม
ครับผม ครับ ความหลากความหลากของพื้นที่ก็จะมากขึ้น
อืมอืม
เพราะแคมป์เอาจริง
ใช่
ๆ แคมป์ แคมป์ที่แบบน่ารัก ๆ ไม่ใหญ่หรอก
อืมอืมอืม
เนาะ มันก็จะเห็นกันเนี่ย สิบ
ใช่
สิบ สิบ เต็นท์ สิบห้า เต็นท์ แค่เนี้ย
ถามว่าโรงแรมอย่างแบบเอาเราเอาวิวสวยๆเลยอะมันก็ราคาสูงเลยแล้วถามว่าคนเขาไปเขาไปแค่ครั้งเดียวเขาก็แบบก็ไอ้นี่แล้วก็
ครับ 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 ก็ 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 ก็รู้กันหมดแล้วรู้ทุกซอกทุกมุมนู่นนี่นั่น
มันก็มุมเดิมใช่มันก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรอยู่แล้วแต่ว่าอย่าง
แต่แคมป์นี้ โอ้โฮ มันจะแบบ
แต่อย่างแคมป์อย่างเงี้ยบางทีเรามาที่เดิมแต่ว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนจุดกลางบางทีเราไปซื้อเต็นท์มาใหม่บางทีเรามีอุปกรณ์ใหม่บางทีเรามีตะเกียงใหม่มันแบบมันมีความสนุกที่มันไปต่อได้เรื่อยๆระหว่างทางมา
พวกขายอุปกรณ์นี่นะแบบว่า เดี๋ยวนี้เนาะ
<laughs> ใช่ ใช่โอ้โหเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลย
มันแรงมาก ถ้าเป็น ถ้าเป็นรุ่นพี่เมื่อก่อน เออ รุ่น รุ่นของพี่ก็บอก เฮ้ย แต่งเครื่องเสียงเนี่ย รถขับอะ
อ่า
เอาให้จบนะ
อ่าอ่า
แล้วเขาก็จะบอกสะกิดว่า ไม่จบหรอก
เออใช่ไม่จบจริง
เหมือนกัน พี่ก็เลยยกมา ณ วันนี้ว่า แคมป์เหมือนกัน
ใช่
ไม่จบจริง ๆ จะเก้าอี้
ไม่สิ้นสุดครับพี่
จะช้าจะอื้อฮือ
เพราะว่า พอพี่เริ่มไปถึงตรงเนี้ย
ครับผม
พี่ก็อยากจะไปต่อมันเป็นการตึด
อืม
<laughs> ไปเรื่อย
ก็ ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ก็เป็นรสนิยม
ๆ ใช่ใช่แล้วแต่คนชอบ
ที่พูดอะ เราก็เป็น เราก็เป็น
อืม
แต่แบบพูดด้วยใจจริงเลยเราก็เป็น ซึ่งมัน มันก็เป็นการเพิ่มสีสันในการ
ใช่
ออก ออกลานออกแคมป์แต่ละครั้ง
เหมือนเป็น level ด้วยไงครับเหมือน
ใช่ ใช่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 
จุดเริ่มต้นเราเราอาจจะเริ่ม เค ทู
ครับผม อ่า
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเจอสิ้นเราก็จะไปเจอจุดสิ้นสุดเราเอง
อืม
แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
บางคนก็ชอบ
สายป่านต่างกัน
<laughs>
<laughs> บัตร บัตรกี่บัตรอะไรก็ก็แล้วแต่
เออใช่
ก็ ก็ แล้วก็งานก็มีให้ อื้อหือ ตลอดตอนนี้งานแคมปิ้ง
อืม
งานแฟร์ งาน
ใช่เดี๋ยวนี้คนให้เดี๋ยวนี้คนเริ่มมาสนใจกับแคมปิ้งเยอะ
ต่างๆกันไป ครับผมอืม ก็ดีนะผม พี่ว่าเป็นเรื่องเทรนด์ของการเที่ยวยุคใหม่
ใช่ อืมอืมอืมใช่
ใช่ แม้แต่กระแสทั่วโลกเขาก็มีเรื่อง เรื่องปรากฏการณ์ตัวนี้บอกกันอยู่ว่า
อืม
ว่าผู้คนเริ่มสนใจเรื่องการเที่ยวแบบแคมปิ้งกันเยอะขึ้น
ใช่ ใช่
ด้วยยุคสถานการณ์โควิดอะครับ
ใช่
ว่าที่แบบว่า
อืม
เลือกที่จะมาเที่ยวอย่างนี้ดีกว่า
ไม่หรอกผมว่าอาจจะเป็นด้วยไลฟ์สไตล์ที่เขาอยู่ในเมืองแล้วเขาก็น่าจะอึดอัดมันเหมือนแบบบางทีใช่โหยหาความสงบอะบางทีนะ
อืม โหยหาโหยหาธรรมชาติ ครับผม อือฮึ
อย่างพี่พี่ก็อยู่กรุงเทพก็เนอะ
ครับผม
การจราจรอะไรแค่เราขับรถไปมันก็ทำให้เราหงุดหงิดได้แล้วอะ
ว่าเรา แล้วยิ่ง
เออ
ยิ่งเราพอมีที่อย่างนี้ เราก็เนื้อหอมนะ เพื่อนๆ
<laughs>
บอสว่างไหม บอส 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 บอส
<laughs>
เนื้อหอมตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว
<laughs>
เพื่อนพ่อพ่อก็มากันเต็มอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ใช่
ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งก็มาแชร์กันนะฮะ เดี๋ยวเราพักสักครู่นะฮะ
อืม
เดี๋ยวเบรกหน้ามาคุยเรื่องของ feedback บ้าง
อ่ะ
สองปีเราได้อะไรเรียนรู้อะไรบ้างกับ
อ่ะได้ครับผม
กับ Baan Boss Camping ตรงนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราดื่มกาแฟ drip กันก่อน พักสักครู่ครับ
ครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
แต่เขาบอกว่าโดยกาแฟมันมีฤทธิ์ของความเป็น อ่า ช่วยผ่อนคลาย
อืม
กับช่วยกระตุ้น
อืม
มันแล้วแต่ว่าจิตก็สภาพ body ของเรา
จิตปรุงแต่งเราคิดยังไงกับมันหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้จิตเป็นวิทยาศาสตร์เลยครับ
วิทยาศาสตร์เลยเหรอ
ว่ามันมากระทบเราแล้วก็บางคนกินกาแฟแล้วง่วง
ผมมาเป็นกินแล้วง่วง
นี่แหละเห็นไหม ซึ่งเป็นเรื่องปกติ
อืมแต่ว่าแล้ว
กาแฟไม่เสียไม่บูด
แต่แล้วแต่แต่แล้วแต่บางตัวนะ
<laughs> แล้วแต่บางตัวใช่
ใช่มันแล้วแต่บางตัวด้วย
แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่วงโคจรชีวิตตรงนั้น แล้วแต่นิดหน่อยฮะ
อืมอืมอืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ ไม่ ไม่ผิด เป็นเรื่องปกติครับ
อืม
ทาง ทางวิทยาศาสตร์นะ
อืม
แต่พี่ไม่สามารถลงลึกได้ เพราะไม่รู้ <laughs> แต่ว่าก็
อืม
ก็เคยศึกษามาประมาณนี้นะ
อืมอืมอืมครับพี่
ก็เลยว่า enjoy
อืม
ใช่ ดื่มเยอะก็ ก็แค่สามวันอ่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่นอน <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็นั่งคุยกัน นั่งคุยกัน เรารู้แล้วว่าเสน่ห์ของที่นี่คืออะไร การแอบอิงธรรมชาติ
อืม
สองปีครับบอส เราได้เรียนรู้อะไรกับ
ครับพี่
กับวันแรกที่ ที่ ที่ ที่พ่อบอกว่า เอ้ย ทำตัวนี้หรือว่า
โห
มัน มัน
อ่ะ
วิวัฒนาการอะไรกันมายังไงบ้างครับ
ก็เยอะนะเราก็ได้เจอลูกค้าแบบโหหลากหลายเจอแบบโอ้เจอตั้งแต่สูงสูงยันนี่เลยมัน
ครับ ครับ ใช่
มันศูนย์ถึงร้อยครับพี่แล้วก็ร้อยพ่อพันแม่ด้วย
ครับ เนเชอร์ ของลูกค้ามากางเต็นท์จริง ๆ พี่ถามเป็นความรู้
อืมๆครับพี่
พี่เห็นคือเขาก็ไม่ได้แบบมาง่ายนะ ข้าวของอุปกรณ์นี่แพง ๆ ทั้งนั้น
ใช่ ก็
แต่ว่า แต่ว่าเรื่องของจิตใจ เรื่องของการอยู่สังคมด้วยกันก็ยังมีบ้างบางคน
ใช่ก็ต้อง
อ๋อ เหรออ๋อ มันไม่ได้สกรีนทั้งหมด
มันก็
มันไม่ได้บอกทั้งหมดว่า
เราเราก็จะสกรีนด้วยหน้าเพจของเราอยู่แล้วเราจะมีข้อความที่เป็นเหมือนแบบ
หน้าเพจ ครับ ก็แจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบ
ให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเป็นการเป็นการเตือนสติดีกว่าพี่เป็นการเตือนสติให้คนว่าเฮ้ยมาแคมปิงอ่ะมันจะไม่ได้เหมือนมาเที่ยวแบบทั่วไปคือมันจะคุณต้องแชร์พื้นที่กับคนอื่น
กติการ่วมกันครับผม ครับผม ครับผม อืม ๆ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  ใช่ๆ ๆ ใช่ครับ
มันคือเรื่องของการให้เกียรติคนอื่นด้วย
แชร์เวลาแชร์ทุกอย่าง การแชร์การใช้ชีวิต
ใช่ คุณจะทำอะไรคุณต้องนึกถึงคนข้างๆคุณว่าเฮ้ยเราดังไปหรือเปล่าเฮ้ยเราทำอย่างนี้เหมาะสมไหม
ใช่ๆใช่ ซึ่งเราก็ไม่ได้เลือกใช้กับเขา ทุกคนมาต้องใช้กติกาเดียวกัน
ใช่ๆต้องใช้กิจการเดียวกัน
ใช่ๆๆเคส
ก็เจอเยอะครับ
เคสหลัก ๆ เรามีวิธีจัดการยังไง ใช้หลักอะไร ถ้าทางพระพุทธศาสนาจะใช้หิริโอตตัปปะ อิมาโตนิ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> อันนี้พี่ พี่พี่ยกตัวอย่าง
ก็ แต่ก่อนถ้าเป็นแต่ก่อนถ้าเจอลูกค้าดื้อจะแบบเหมือนเตือนแล้วไม่ฟังเงี้ย
ครับ ครับผม ครับ
เราก็จะเราผมอาจจะให้โอกาสเขาสามครั้ง
ครับผม
สมมติสี่ทุ่มครึ่งเงี้ยอาจจะเราจะเดินก่อนละสี่ทุ่มครึ่งเราจะเดินรอบนึงก่อนว่าเฮ้ยสี่ทุ่มครึ่งแล้วนะครับต้องงดใช้เสียงแล้ว
ครับ ครับผมอาก็ ก็ก็เตือน ก็ ก็บอกกล่าวดีๆกัน
เตือนเตือนรอบแรกก่อน
ครับผม
ก็จะยิ้มแย้ม
ครับผม
พอเสร็จประมาณสี่ทุ่มสี่ห้าเราก็จะเดินอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการเตือนเขาถ้ากลุ่มไหนยังยังไม่เงียบอย่างเงี้ยถ้าเรารู้สึกว่าเราดังไปด้วยเราก็จะใช้ตัวเองอะเป็นกำหนดแต่ว่าบางทีมันก็ต้องเหมือนแบบก็ต้องเหมือนจะเรียกว่าอะไรชั่งใจจะต้องแบบเหมือนประนีประนอมหน่อยนิดนึง
ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับ ประนีประนอมนิดหนึ่ง
คือถ้าสมมติว่า
ยืดหยุ่นกันได้บ้างเล็กน้อยตามนั้นแหละครับ
ถ้าเขาดังหน่อยแต่ว่าโดยบริเวณข้างๆเขาเงี้ยยังไม่นอนกันอะ
ครับ ครับ
ยังคุยกันอยู่ด้วยเหมือนกัน
ก็ถือว่าก็ ก็เอนจอยร่วมกัน
อ่ะ
แต่ว่า
ใช่
ดาวน์ลงมาหน่อยนะ
ใช่แต่พอห้าทุ่มปุ๊บ
ครับผม ครับ
ถ้าห้าทุ่มปุ๊บเนี่ยถ้ายังไม่เงียบแล้วยังดังอยู่อันเนี้ยเราจะเดินไป
ครับ
เราจะเดินไปแบบ <laughs> สวมวิญญาณเจ้าของไปละเราจะแบบฤดุละ
ครับ ครับก็คือเพื่อรักษาสิทธิ์ของคน่อื่น
ก็จะเดินไปพูด ใช
ๆ ที่ ที่เข้าดูเข้าพักร่วมกัน
ใช่เพราะว่าทุกคน ทุกคนจ่ายมาในราคาเท่ากัน
ครับผมอืมอืม
คุณไม่ได้จ่ายแพงกว่าเขาเขาไม่ได้จ่ายถูกกว่าคุณ
ๆ ๆครับ ครับผม
เขาเขาเงียบได้แต่ทำไมคุณเงียบไม่ได้
ครับ ครับผม
เขาให้เกียรติคุณได้แต่ทำไมคุณไม่ให้เกียรติเขา
อืม ครับ อือ อืม
แต่ผมก็จะแต่ผมก็ก็ไม่ได้ถึงขั้นไปของขึ้นอะไรขนาดนั้นนะเราก็จะไปพูดกับเขาว่าเอ้ยคือคนอื่น
ครับผม ในฐานะเราเจ้าของบ้านอะนะ เราก็ต้องดูแลสิทธิ์ให้คนอื่นด้วยก็เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
อืมใช่เราก็ต้องดูแลทุกคนเพราะว่าเรารับเงินเขามาแล้วอะพี่จะจะให้เขามานั่งทนทำไมเออ
ถูกต้องค่ะ คุณไม่ได้ให้คนเดียวอ่าคุณต้อง ต้องทนกับ กับมนุษย์อย่างคุณ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ก็ไม่เหมาะสม
ผมก็จะถามเขาง่ายๆเลยว่าเอ้ยเงียบได้ไหมถ้ารอบสามนะผมจะถามเขาว่าเอ้ยคุณเบาเสียงได้ไหม
อืม ครับ ครับ
ถ้าคุณเบาไม่ได้อะ
ครับ
คนข้างๆคุณเขานอนกันไม่ได้ถ้าอย่างเงี้ยเรายินดีคืนตังค์ให้หมดเลย
ครับผม อืม ครับผมก็เชิญใช่
แล้วคุณก็ไปนอนที่อื่น
อา
เรา
เป็นมาตรการเข้าใจ
ใช่ทั่วไปก็น่าจะทำกันสัดส่วนมาก
เข้าใจได้พี่ว่ากติกา ก็น่าส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็ ก็ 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 ก็ต้องอยู่ในกติกา
อืมใช่แต่เดี๋ยวนี้แคมปิ้งมีหลายสไตล์ครับพี่เราก็จะบอกเขาว่ามันก็จะมีสไตล์ที่เสียงดังได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็ลานที่เขาไม่ได้ควบคุมกฎเรื่องการใช้เสียงเนี่ย
อืมอา ๆ ครับผม อืม
อันนั้นก็อาจจะเหมาะกับพวกคุณ
ก็ open ไป นน ก็ ก็แล้วแต่คุณก็ลองเลือก
ใช่
แต่ว่าเราก็จะ ยื่นคำเหล่าเนี้ย
ใช
ในการก่อนคอน
่
ทำ คอนแทรก ข้อตกลงกันใช่
อืม ๆ ๆใช่ เราก็จะยื่นแต่ทีแรกอยู่แล้ว เขาก็จะรับรู้โดยส่วนมากอยู่แล้ว
ใช่ๆใช่
แต่ว่าก็จะมีแบบนิดหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
ครับ
เราก็แบบมันไม่ได้
อืมๆ
มันเป็นกฎอะคนอื่นทำได้อะ
อืมๆ ครับผม อืม ก็เป็นเป็นมุมมองนะถือเป็นเรื่องที่
ก็ประมาณ อือๆๆ
ต้องเข้าใจกันอะ
อาใช่
นะเราไม่ได้มาแบบธุรกิจจ๋า แต่ว่าเราก็รู้สึกเผื่อแผ่ธรรมชาติซึ่งกันและกันนะครับ
ใช่ๆ อือ ๆ ๆ ๆใช่
ได้
เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองสังเกตก็ได้ครับ เดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งอะ
ครับ ครับ
ผมก็แทบจะไม่ได้ต้อง เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นแบบ มันกลายเหมือนเขาไปบอกต่อกันเรียบร้อยแล้ว
นั่นแหละสิ่งที่พี่เห็นวิวัฒนาการว่า
อืม
มันเป็นกติกา มันเหมือนสากลอะครับ
อืม ๆ ๆใช่
ว่าทำไมเราต้อง เราต้องยกมือไหว้กันทำไมต้องต้องต้อง
เขา ตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วครับพี่
ต้อง
ใช่
พี่ว่ามันเป็นเรื่อง เรื่องของกติกาสากลมากขึ้น
อืม
ก็เลยแบบว่า เออ เป็นเรื่องที่ ให้เราสบายใจในการทำงานง่ายขึ้น
อืม ๆ ใช่ครับพี่
นะ ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยขึ้น
ใช่
ใช่ครับ
ก็ เนี่ยเดี๋ยวลองสังเกตได้เลยพี่ เดี๋ยว สี่ทุ่ม เขาก็จะเริ่ม drop กันแล้ว
ครับผม
โดยที่กลายเป็นว่าทุกวันเนี้ยเราไม่ต้องไปไปเตือนเขาแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไปกะลีกะจอแบบต้องต้องบังคับใช่ค่ะ
ใช่ เพราะว่า ทุกลานก็น่า เขาก็น่าจะแบบ
ใช่ๆ ๆ
เริ่มรู้แล้วว่ามันเป็น มันเป็นมันเป็นกติกาโดยทั่วไปอยู่แล้ว
ใช่ มัน พอเจอเคสอย่างเงี้ย มันคุ้มค่าไหม
คุ้มค่าไหมเหรอ
พี่ว่ามันเหนื่อยนะ
เหนื่อยพี่เหนื่อย ช่วงแรกผมเครียด
เหนื่อยนะเพราะมันถ้าไม่ ไม่รักจริง ไม่ ไม่มีที่ที่มัน มันสามารถอวดธรรมชาติได้
อืม
ไม่มีช่องทาง อะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าแบบ
โอ้โฮ
โอ้โฮ แบบ อื้อฮือ
แรก ๆแรก
กว่าจะได้สัก สองร้อย
<chuckles> แรก ๆ ผมกำหมัดเลยอะพี่แต่ก่อนกำหมัดทุกเสาร์อะเวลาแบบเจอลูกค้าแบบเรา
ครับผม ครับอา
คือเราก็ เราเป็นผู้ให้บริการอะเนาะ
ครับผม
เราจะไปใส่เขาแบบ ก็ไม่
ไม่ได้
ใช
ๆเรา
่
เรา เราอืม
ใช่ เราก็ต้องประนีประนอมจริง
ครับผมอืม
ๆ เราก็ต้องหาวิธีให้ได้อะอย่างเจอดื้อมาก
ครับผมอืม
ๆ อย่างเงี้ย เมาแบบไม่ไหวเลย อย่างเงี้ย เราก็ เราก็ต้องตาม
ครับผม อืม
ตามทางพี่ตำรวจมาแทน ให้เขามาช่วยเราอีกทีหนึ่ง
อืม ครับอืม
เพราะว่าเราก็กลัวเหมือนกันบางที
แต่ก็ต้องมีสเต็ป สอง สเต็ป สาม กันไป
ใช่ ๆ ก็ค่อย ๆ แต่ว่า
นะ
ส่วนมากก็ไม่ค่อยเจอดื้อ
ครับผม
ถ้าดื้อขั้นนั้นน่ะผมก็ไม่ค่อยเจอเท่าไร
ใช่นะ โชคดีไปโชคดีไป
ส่วนมากคือ ตั้งแต่จองแล้วพอผมส่งไปให้เขาอ่านอะ
ครับ
เขาก็จะรู้ตัวแล้วว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนมาเตือนเรา
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ๆ
เขา ไม่ ก็จะมีแบบ เฮ้ย เตือนเจ้าของร้านหน่อย ไม่นอนสักที คุยกับลูกค้าอยู่นั่นแหละ
<laughs>
<chuckles>
นำลูกค้าเสีย
<chuckles>
โอเค งั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับ นะเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ
ครับผม
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
เบรกสุดท้ายวันนี้กับบอส
อืม
แล้วก็กับ Baan Boss Camping
ครับผม
บรรยากาศยิ่งดึกก็ยิ่งเงียบ
อาใช่
นะฮะก็อยู่ในกติกากันไปที่นี่กี่ทุ่มครับที่แบบต้องดาว
ยิ่งน่าหลงใหลเข้าไปอีก สี่ทุ่มครึ่งครับ
สี่ทุ่มครึ่ง
ใช่
นะครับ ให้พูดแนะนำหน่อยสำหรับคนที่ไม่เคยมาแคมป์ไม่เคยแบบ
ก็ ไม่ได้ยากนะ
ครับ
ต้องลอง ต้องลองเปิดใจดู
เปิดใจ
บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ
อืม
เพราะว่าบางทีมันก็เป็นการแชร์พื้นที่กับคนอื่นด้วยบางคนก็
ครับ
prefer ที่จะอยู่คนเดียวมากกว่า แบบนอนในห้องดีกว่า
อืม
เพราะว่าบางทีแบบ
อืม ๆ
ก็มันก็จะมีการเดินผ่านไปเดินไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เงียบสนิทขนาดนั้นบางทีก็แต่ว่าถ้าชอบก็มันก็ดีนะเพราะว่าได้มาอยู่กับธรรมชาติ
ครับครับ อืม ครับผม
เหมือนกลับมา back to basic อะครับพี่
ครับผมใชๆ
สำหรับค่นเพราะว่าแต่ก่อนเราก็ไม่ได้
จริงทุกคนก็เคยแคมป์แหละ ลูกค่ายลูกเสือ
อ่ะ
ใช่เปล่า แล้วก็ลูกเสือ ยิ่งผู้ชายก็รอดอ
<laughs> ใช่เขาชนไก่
โอ้โฮ เออมอมแมมกันแบบ
ประมาณนั้น
อืมทุลักทุเลใช่
แต่เดี๋ยวนี้มันมีมันมีอะไรให้มันมีอะไรเยอะกว่านั้นและแคมปิ้งมันไม่ได้เป็นแบบแค่ไปอุทยานหรือแค่อะไรอย่างนั้นเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้มันมีตัวเลือกเยอะมันมีลานเอกชน
ครับผม อืมครับ ครับผม ครับผม
มันมีบางโรงแรมเดี๋ยวนี้เขาก็มีพื้นที่สำหรับแคมปิ้ง
เขามี Glamp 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 ก็
ใช่มีเยอะ ใช่
ก็แล้วแต่ level ถามใจเธอดู
ใช่มีแคมป์รถ
ถามใจตัวเอง
มีเป็นแคมป์รถมีเป็นแคมป์เต็นท์
ครับผม ครับผม
มีมีมีหลายสไตล์ครับเดี๋ยวนี้
อื
ก็ค่อยๆลองค่อยๆนี่ไปค่อยๆศึกษาไป
ม ครับผมอืม
แล้วก็เผลอๆก็อาจจะหลงรักไปเลย
น่ะ
ก็ต้องเตรียมเป๋าตังค์ให้ดีๆ
ถลำตัวไม่ ถลำ
<laughs> ต้อง
ถลำไป
ถลำไปที
ยั้งขาไม่ออกเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ <chuckles>
ซ้ายไปขวาตามเลยนะครับบอกไว้ก่อน
อื ม <chuckles> ก็ถือว่าเตือนแล้วนะครับแล้วก็
อ่า ครับผม
ครับ ครับ อนาคต
ครับพี่
บ้านบอสเป็นไง เรามี แพลน มีอะไรไหม จะเติม จะพัฒนาอะไรไงบ้าง?
ก็ น่าจะเติมผมน่าจะไปทำฝั่งตรงนู้นนะเพิ่ม
ครับผม
เพราะว่าตรงนู้นนะขาดห้องน้ำ
ครับผม
เราก็ว่าเนี่ยจะไปทำตรงนู้นเพิ่มบวกกับว่าก็น่าจะร้านกาแฟน่าจะเปิดแล้วแล้วก็คงทำแค่นั้นแหละครับก็คงไม่น่าจะเติมอะไรเยอะไปมากกว่านี้อ๋อ
อืมอืม ไม่น่าจะเติมอะไร
ลืมไปเลยพอดีว่าผมกำลังจะคุณพ่อทำนะอันเนี้ยแต่ว่าก็ประชาสัมพันธ์ไปเลยละกันว่าตอนนี้เรากำลังจะทำเป็น อี วี Car Park
อืม
สำหรับรถบ้านที่มาจอดใช้ชาร์จแบตอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็กำลังจะทำก็น่าจะทำเป็นทางด้านนู้นด้วยเหมือนเป็นช่องล็อกล็อกล็อก
ครับ อืม อืม ครับผม เพราะ เพราะ เพราะถ้า E-Car มันต้องมีท่อเสียบน้ำทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
น้ำดีน้ำ น้ำดี น้ำเสีย
ใช่เราก็จะเป็นจุดจุดจุดให้เลย
แล้วก็มีไฟใช่เป็นเพราะรถบ้านก็จะมีบล็อกของเขาอยู่
ให้ชาร์จแบตเลย
โอเค ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ
อ่าใช่ครับ
สำหรับคนที่ ที่ชอบทาง ทางแวน ทางทางรถบ้าน
ใช่ทางแวนก็
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นแวนหรือจะเป็น rooftop เหมือนเป็น rooftop บนรถอย่างเงี้ยเพราะว่าก็เดี๋ยวนี้ก็มี
ๆครับผม ครับผมอืม
เอ็ม จี อะไรมันมีหลายยี่ห้อแล้วที่เป็นรถไฟฟ้าคนเริ่มหันมาใช้ไฟฟ้ามากขึ้น
ครับผมใช่ ๆ ใช่ ใช่ๆๆ อืม ก็เป็นเรื่องทางเลือกทาง
ใช่อีกทางหนึ่งไป
ของเรากันไป ได้ ๆ ๆ ก็เป็นอีก อีก หนึ่งค่ำคืนนะครับ ที่แบบ
ใช่ครับผม
เอ่อ อยู่กันดึกดื่นดื่น ๆ แล้วได้ดื่มกาแฟกันจะหลับหรือเปล่าไม่รู้
<chuckles> ครับผม
หรือว่าเดี๋ยวพอเลิกรายการแล้วหลับทันที
<laughs>
ก็ไม่รู้ <chuckles>
<chuckles> อยู่ที่คน
อยู่ที่คน อยู่ที่ฤทธิ์ หรือที่การสัมผัส
เออลิฟ อ่าครับผม
ของกาแฟของแต่ละคนนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ อ่า เอ่อ เพื่อน ๆ ที่ร่วมเดินทางมา โรงกาแฟคั่วละมุนนะครับ ที่อัมพวา
อืมครับ
กาแฟที่บอสได้ดื่มกับพี่เนี่ย
อ๋อต้องขอบคุณอร่อยมากเลยครับ
นะครับ ต้องขอบคุณมาก ใช่ ทั้งดริป ทั้งเป็นพวกเมล็ด เบลน
อ่าใช่
กลาง เข้ม อ่อน ก็มีให้เลือกกันไปหรือเป็นพวกสารกาแฟเขาก็มี
อืมโอเคเลยครับพี่
ลองเข้าไปดูในเพจได้นะครับ
อืม
โรงกาแฟคั่วละมุนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่เดินทางกันมา อันดับแรกขอบคุณ แคมป์วัน เอาท์ดอร์ สโตร์ ลาดพร้าว
อืม
นะครับพวกตะเกียงพวก
อือ ๆ
โต๊ะเก้าอี้ต่างๆหรือว่าอุปกรณ์ใส่น้ำให้เราได้
อ๋อ อา
adventure มาทำแคมป์กันเบาๆ
อา
นะครับต้องขอขอบคุณด้วยแล้วก็ Sun and Star นะครับก็เป็นแบรนด์ เรื่องอุปกรณ์แคมปิ้งเหมือนกันแล้วก็เต็นท์
ตก
ก็วินตัง Outdoor เป็นเพจ
อืม
นะครับขอบคุณขอบคุณหรือใครจะอยากให้เรา
อืม
มีอุปกรณ์อะไรก็ติดต่อมาได้
ได้ ครับ
เราไม่ถือ
<laughs> ได้หมด
<laughs> ถือมาไม่ถือนะ
<chuckles> เข้าอย่างงี้เลย
ได้ได้ก็ คราวหน้าสวัสดีครับนัดนะครับแล้วก็ทีมงานเราจะเดินทางไปไหนนั้นก็ ก็คอยติดตามเรานะครับวันนี้ขอบคุณบอสมากแล้วก็เป็นอีกมุมหนึ่งของคนรุ่นใหม่
ครับผม ได้เลยครับ ครับ
บอสแล้วก็คุณพ่อพื้นที่แล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมกันไปแล้วก็เผื่อแผ่
อืมครับพี่ อืม
จิตใจดีนะเรา
<chuckles>
เผื่อแผ่ธรรมชาติที่ตัวเองมีอยู่ให้คนรอบข้าง
<chuckles>
มาลองใช้ชีวิตแบบแคมป์
อืม ครับผม
นะฮะ แล้วคุณจะสนุกจนไม่รู้นูรู้ตัวก็ได้ <laughs> เหมือนเราที่เป็นอยู่
อืม อาจจะ อืมอาจจะไม่กลับไปนอนโรงแรมเลย
ได้
เวลาไปนอนโรงแรมก็เอาเต็นท์ไปด้วยเลย
<laughs> โอเค เออพี่เป็นนะ
<chuckles> ใช่ไหม พี่เป็นใช่ไหม
พี่เป็นพี่เป็น
เฮ้ย เขามีเขามีที่ตั้งแคมป์ด้วยไหมแถวนั้น
เออ ไม่พี่เอาระเบียงห้องเลยอันนี้ตัดอย่างอย่าง
ในโรงแรม <laughs>
<laughs> พี่ระเบียงห้องเลย
ครับผม
ระเบียงใหญ่ๆหน่อยนะเอาเต็นท์ในแบบเอออัตโนมัติ
อา ๆ ๆ ๆ ไป นอน
อ่าก็บ้าบอเหมือนเดิม
<chuckles> แต่เปิดห้องนะ เปิดห้องด้วยนะแต่นอนระเบียง
ก็ระเบียงหลังห้องเราแหละ
<chuckles>
ไปเปิดห้องอย่างดีเลย สามสี่พันแต่ก็ไปกางเต็นท์
อืม
ก็มีนะ
ครับผม
คงไม่มีหลายคนนะครับที่ทำอย่างนี้นะวันนี้หมดเวลาแล้วติดตามเราได้นะครับจากข้อมูลข้างล่างนะครับ
ใช่ ครับผม
ไลค์แชร์หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับคุยเรื่องกาแฟ เรื่องแคมปิ้งกันนะ
ครับผม
เชื่อว่าวันหนึ่งคุณมีโอกาส จะได้เดินทางเหมือนเราเราได้รู้จัก
อืม
เพื่อนๆน้องๆที่อยู่ระหว่างทางในสายแคมปิ้งและก็สายกาแฟด้วยกัน
ใช่ ครับผม
นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะเราลาท่านผู้ชมไปนะวันนี้ขอบคุณบอสแล้วก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ครับ ได้ครับกล้องไหนเอ่ย? อา
ครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครั
โอเคสวัสดีคร
ั
บ
บ